ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้าสองห้าเก้าสอง
ครับ สีเหลือง
ช่างช่างภาพถ่ายรูปยังครับ
เก้าเจ็ด มีไหมมีไหม เอาขึ้นมารับเลย
เออแต่ละวันนะครับ
เก้าห้าหก
สามห้าครับสามห้า
สีเหลืองสามห้า
สามห้าเหลือง
มาเลย หัวแฝดหัวแฝด อ่า
สามห้าสีเหลืองมีไหมครับ
เอาสักทีเอาเอาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมา
นับสอง
จับใหม่
ไม่มี
ไม่เหมือนกัน ไม่ให้เหมือนกันมั้ง อ่า อ่าครับ
หนึ่งสีฟ้าครับหกหนึ่งหกหนึ่ง
ครับได้ต้องได้ด้วยกันครับ
มีไหมครับ ไม่มี
มีครับ
มีไหมมีไหมมีไหม เก้าศูนย์เจ็ดมีไหม
เอามี
นับเลยครับ
เก้าศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์มีไหม
แล้วแล้วโอ้โห
สี่ศูนย์
กรรมการของเรานับเร็ว
เออ แล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ด
แหม
ห้าเจ็ดเจ็ด สอง
เฮ้ยผมผมให้มือดีก่อนเผื่อโดนเด็กหลอก
เก้าสอง หกเก้าเจ็ด ไม่มีจ้าจับไปนะครับ
อ้าวต่อไปครับ
ไปอีก ห้า
อ้าวมีดาบครับมีดาบกันใหญ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลองชักดาบให้ดูหน่อยครับ
โอ้
มีต่อไปอ๋อชักดาบ ห้าสองชมพูครับห้าสอง
เดินกลับบ้านแล้วยังไงรางวัลเนี่ย
สีชมพูห้าสองมีไหม
อ่า น้องระวังฮะ ถูกแล้วครับฮะห้าสอง
ฮะไม่ใช่
ไม่มีนะครับนับสามนะครับนับสามเลยหนึ่ง
สามสี่
เอาใหม่เอาใหม่นะครับดาบดาบสังหารนะครับเล่มบลมเทิม
เก้าแปดสามสี่เก้าหกศูนย์
จับไม้ครับจับไม้
เก้าหกศูนย์
ล้วงเอง
สองหนึ่งห้า
ล้วงจนไหร่วงเลย
ชุดเต็มในเก้าครับตามหลังด้วยสี่ครับเก้าสี่
เก้าสี่สีเหลือง
สีเหลือง
แล้วก็หกแปดสาม
มีไหม
เก้าสี่นับหนึ่งเก้าสี่นับสองเก้าสี่นับสามไม่มี
ไม่มีเอาใหม่
จับใหม่ครับ
อ้าวทวนทวน ทวนทวนทวนแปดสามสี่
อืม หนึ่งแปดครับสีเหลือง
เก้าหกศูนย์
นี่ครับ
สองหนึ่ง
ของหลาน
นะครับ
สองหนึ่งห้าหก
ของหลานอาตมาเอง
ทางขวานะครับอ่าเอาแจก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 
แปดสาม ห้า
สีเหลืองหนึ่งแปด
ไปพอไปพอไปไป
เอาสีเอาสีสีทองแล้วกัน
จะบอกข้างหลังก่อนได้ หนึ่งห้าหนึ่ง
ของ ของฟรีห้ามเลือกครับ
หนึ่งห้าหนึ่ง
อ้าวก็บอกให้เอาสีอะไร
เลือกได้เลือกได้เลือกได้
มีไหม มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย
เจ็ดหกครับสีฟ้าได้ดาบหนึ่งอัน
เอาเจ็ดหกสีฟ้า
เจ็ดหก
หกแปดสามครับ
อ้าวโอ้โห
อันนี้เรียกดาบบินครับดาบบิน
ตาเป็นห่วง ดาบบินไปโดนพวกกันเองซะแล้ว
ดาบบิน จอมยุทธดาบบิน
หนึ่งห้าหนึ่ง
ดีนะไม่ถึงกับ เสียชีวิต
เจ็ดหก นับสอง
สองหนึ่งห้า
ที่หกนับสาม
มาขึ้นมา
เอาไม่มีเอาใหม่เลย
ไม่มี
เก้าหกศูนย์
ใครคอยจับให้หน่อยได้ไหมครับ
สามสี่ มีไหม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  มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอาวิ่ง
เอ้าเร็วรางวัลใหญ่จะออกแล้วนี่ก็ใหญ่ครับ
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเร็ว
เจ็ดสามสีเหลืองครับเจ็ดสาม
เร็ว หมายเลข
ดูเร็วดู
เจ็ดสามสีเหลืองครับ
เก้าหกศูนย์มาเลย
เอาไม่มี
เออเจ็ดสามเร็วหนึ่งสองสามไม่มี
มาแล้วเอายังเหลือสามชิ้น
ต่อไปครับศูนย์ห้าครับศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าสีชมพู
มีไหมครับ
เอาเหลือ
เงียบ
ไม่มี
สามสี่
มองตาแป๊บอะไรถึงวะ
สองหนึ่งห้าสองหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าเหลืองครับ
อ่า
ศูนย์เก้าเหลืองมีไหม
มีไหม
นับหนึ่ง
มีไหมมีไหมมีไหม
นับสองนับสาม
แปดสามสี่
ได้ไหม
อ๋อยังทันครับยัง
สองหนึ่งห้า
พอยังทานโอ้โห
ศูนย์เก้าได้แล้วครับได้แล้ว
หนึ่งห้าหนึ่ง
อ่า
ไม่มีจะจับไปนะครับ
เออเอาดาบไปเอาดาบไปย่างหมู
ไปเอาไปนี้จะไปครับ
อาตุ๊กตาลิง
ต่อไปตุ๊กตานะครับตุ๊กตาอะไรครับเนี่ยหมีหรือว่าอะไรครับ
สามบาท
ลิงลิง
ลิงลิงตุ๊กตาลิง ศูนย์เก้าครับสีฟ้า
สีฟ้าศูนย์เก้า โอ้โห ฟ้าตายแล้วแต๋วแตก
อ้าวหมายเลข
อ่า มาไงอ่ะ
หกเก้าสองหกเก้าสอง
แจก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 
เยี่ยมมากเลย
เก้า สี่เก้า
ได้ตุ๊กตาลิงไปนอนกอด
แล้วก็ เก้าเจ็ด
สุดยอด
เก้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าคู่
ไปรางวัลอะไรครับเนี่ย รางวัลอะไรเอ่ยต่อไป จับมาแล้วรางวัลอะไรอ้าวต่อไปนี่
อ่า
หก เก้าสอง
เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
โอ้โหอะไรนะ
เอาอยู่ตรงไหน
ตัวต่อตัวต่อ
ต่อนะ
ตัวต่อถ้าตัวพึ่งจะอย่างนั้นตัวต่อ
ไป หกเก้าสอง
อ่าตัวต่อระวังให้มันต่อยหัว
ต่อไปห้าสองครับห้าสอง
เก้าสี่เก้า
ห้าสองสีเหลือง
ห้าสองเหลือง
เก้าเจ็ดเก้า
นับหนึ่ง
มีไหมฮะ
เร็ว
ห้าสองสีเหลืองลงก็ต้องจับใหม่
ใครไม่รู้
ไม่เหลือง
พ่อหายไปไหนไม่รู้อ่าลูก
ได้ไหม
ได้ไปแล้ว
พ่อหายไปไหนเนี่ย
อันนี้ลูกคนที่เท่าไหร่ครับ
เอาอะไร
อ๋อไม่ใช่นะครับ
หกเก้าสอง
อ่ารับไปเลยครับ
ชื่ออะไรครับ
นี่ถ้ามีลูกอีกคนต้องถามหาเมียนะครับ
ชื่ออะไรครับผม
ว่าเมียกี่คน
ต่อไป
อ่าต่อไป
เก้าสี่เก้า ลูกใครหายมาเอา
ต่อไปครับ
ตุ๊กตาลิงตอง
เร็วเอาลูกใครหายลูกใครหายมาเอาเร็ว
สีฟ้าครับห้าศูนย์
สีฟ้าห้าศูนย์
ตุ๊กตาบาร์บี้ครับตุ๊กตาบาร์บี้
ห้าศูนย์สีฟ้า
เออ
ห้าศูนย์ฟ้า
เอา
โอ้โห
ตาเขาขอ
ได้ครับ
เอาถามพ่อ
อ้าวต่อไปครับ
อ๋อ
เอาลูก
โอ้
เอา
รับไปแล้ว
เอาลูก
ต่อไปนะครับรางวัลสุดท้ายของเรานะครับ
รางวัลสุดท้ายครับรางวัลสุดท้าย
รถแมคโคร
น้องพี น้องพี
ไอ้กรรมการอย่าอย่า
รางวัล รางวัลสุดท้ายนะครับ
อย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ
มีข้อแม้นะครับ
ของใคร น้องพีของใครน้องพี
ก่อนจะรับ
เอ
เอาเลยครับ
อ ร้องไห้ร้องไห้พ่อหาย
เออเอาเอาเอาไป
เอา
เอาครับ
สี่เก้าสี่สี่เก้า
เออไม่มัน
ไม่มันทนเสียงผมไม่ได้ครับ
สี่ แล้วก็เก้าเจ็ดเก้า
มีข้อแม้ว่านะครับ ก่อนจะรับนะครับต้องพูดชื่อชมรมของเราให้ถูกต้องด้วยนะครับ
เก้า
อ่าก่อนจะ
เออ
เก้าเจ็ด
รับมี
ชื่อ
เก้า
เงื่อนไข
ชื่อชมรมอะไรต้องดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้าได้
เก้าสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้า
ถ้าอ่านภาษาไทยไม่ออกมีภาษาอังกฤษให้อ่านนะครับอ่านได้
หมายเลขอะไร น้องพีไปอยู่นี่แล้วพอบอกไหนเจ้าเก้าเก้า
อ้าวขอเป็นรางวัลใหญ่ครับจับเลยครับ เลขที่ออกนะครับ
ครบไหมครบไหม
สีชมพูนะครับ
สีชมพู
ยังเหลืออีกใบหนึ่ง
สีชมพู ไหนใครมีสีชมพูยกมือครับชมพูเร็ว
เหลือเก้าสี่เก้า
อยู่โน้นชมพู
อ่า
เก้าสี่เก้ามีไหม
และเลข
เลขที่ออกนะครับ
มีไหม ไม่มีจับไปครับ
แปดครับแปดนำหน้าแปดนำหน้า
แปดหัว
แปดเก้าครับแปดเก้า
แปดเก้าหัวเลข
แปดเก้ามีไหมครับ
ไม่มีไม่มี
แปดเก้าแปดเก้านับหนึ่ง
สอง
อาจจะงวดหน้าก็ได้
เร็ว
แปดหก
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้านับสองครับ
แปดเก้าสอง แปดเก้า
แปดเก้านับ
เออสามเลยจับไป
อดเลย
อดเลยใครบ้านก่อน
อ้าวต่อไปสีฟ้าครับสีฟ้าสีฟ้า
สีสีฟ้ามาลุ้นบ้าง
เลขที่ออกนะครับ
เอาไปไหนไม่เอาไปไหนเบอร์อะไร
หนึ่งอยู่ข้างหลัง
เบอร์อะไรเมื่อกี้ อยู่ข้างหลัง
เก้าอยู่ข้างหน้าครับเก้าหนึ่งนับเก้าหนึ่งสีฟ้า นี่ครับ
เก้าหนึ่งสีฟ้า
เก้าหนึ่งนับหนึ่ง เก้าหนึ่งนับ สอง หนึ่งนับ สามเออจับไปจับไป
หมดสิทธิ์อีกแล้ว
จับไปจับไป อ้าวสีชมพูอีกแล้วครับสีดำพูเออ สีชมพู
สีชมพูกลับมาชิงแชมป์อีกแล้ว
ขึ้นต้นด้วยสองครับ สองสองนี่รุ่นมีรุ่นสอง
สองอะไร
ต่อท้ายด้วยสามครับสามโอ้โหใจเย็นเราเลย
สองสาม
สองสามครับสองสาม สองสามนับหนึ่ง
ก็บอกว่าใกล้เคียงเลยหรือเปล่า
สองนับสอง สองสามนับสาม
ไม่ได้
จับไปครับจับไป
จับไปเลยครับ
จับเป็นแขนต่อ ร่างขึ้น
สีเหลือง
สีฟ้า
สีฟ้ากลับมาชิงแชมป์ใหม่
สีฟ้าเออขึ้นต้นด้วยสามครับเห็นไหมด้วยสาม
สาม
เออลุ้น ต่อท้ายด้วยสองครับสามสองครับ
สามสีฟ้ามีไหม
สามสองครับหนึ่ง สามสองครับสอง สองครับสาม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 
โอ้
เหลืองครับเหลือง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 
ลุ้นเลย
เลขที่ออกครับ เลขที่ออกสี่หกครับ
สีหกสีเหลืองมีไหม เฮ้ย
สี่หกครับ
ใช่หรือเปล่า
เอาสีเหลืองนี่ไอ้สีฟ้า
เฮ้ย
ด้านหน้าขอเชิญด้านหน้าครับถ่ายรูปนะครับขอเชิญด้านหน้า
รู้สึกว่ามัน จะตอบคำถามอะไรนะ
ไม่ไม่ ตอบคำถามนะครับ เด็กตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ตอบแทน วันนี้นะครับเรามาจัดงานนะครับจัดงานวันเด็กเพื่อแจกของรางวัลให้กับเด็กๆนะครับเพื่อสร้างความสนุกสนานนะครับแล้วก็
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ รูปร่างเล็กนิดเดียวชิงแชมป์ชนะเลย
ครับอันนี้ก็ให้แม่ตอบแทนเป็นแม่ใช่ไหมครับเป็นแม่เป็นยายนะครับโอ้โหยายสาวขนาดนี้นะครับ
หันทางนี้เลยครับหันทางนี้เลยครับ
แม่จะสาวขนาดไหนนะครับ
ลานเดาๆว่า
ให้ให้โอกาสโอกาสเป็นหัวหน้าที่ตอบไม่ได้เปลี่ยนคนจับครับ
ก็โอกาสประมาณนี้
ไม่เรียนนะ
ไม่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 เขาเดาได้
อะไรครับอ่าชื่อชมรมคือ นาตาขวัญ ระยองโมตาด อ่ะ
ให้ช่วยจับรางวัลครับ
จำได้ไหมครับ
อ่าจับรางวัลหน่อย
ถ้าถ้าจำไม่ได้ต้องให้จำได้ก็ได้
เอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ระยอง อ่า
อ่าให้อยู่แล้วครับเพราะเขาจับเป็น
ขอขอขอเรียนเชิญ
อ่า
ท่านประธานนะท่านประธาน
ท่านประธานมามอบเลยครับ
การชมรมมอบของรางวัลนะครับ
แล้วก็ถ่ายดูหลักฐาน
ครับผมทางเข้ากล้องนะครับอ่า
อ่าเอาเลยครับ
อ้าวหนึ่งสองสาม
สอง สาม
เอาใหม่ก็เอาใหม่เอาใหม่
อ่าอีกครั้งนะครับ
อ่ะยิ้มครับหนึ่งสองสาม
แป๊บ
อ่าโอ้ย
ไม่ได้ด้วยนะครับ
ตำรวจขันใหญ่เลย
นะครับ